ที่อำเภอเชียงคาน มีจุดชมทะเลหมอกในยามเช้า ที่ไม่ว่าใครที่มาเยือนเชียงคานก็ต้องหาโอกาสขึ้นมาเยี่ยมชม ที่นี่คือภูทอก นอกจากทะเลหมอกที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงที่สวยงาม รวมถึงแก่งคุดคู้ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเชียงคาน สำหรับใครที่ขึ้นมาในวันที่ไม่มีทะเลหมอก หรือทะเลหมอกมีไม่มาก ก็สามารถขึ้นมาชมวิวสวยๆได้เช่นกัน
ฉันหรือเปล่า ความเหงาแน่นในหัวใจ อยากออกไปพบโลกที่กว้างใหญ่ และในวันนี้อยากให้เธอรู้ว่า ถ้ามีเวลา